สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาชมบรรยากาศในงานรับปริญญาหลานเนาะ โอ้ยปู่ย่าตายายก็ดีอกดีใจพ่อแม่ก็ดีอกดีใจน้ำตาร่วงกันเป็นแถบเลยนี่อืมดีอกดีใจลูกหลานได้รับปริญญาเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก็มาให้กำลังใจอย่างมากอย่างมายเลยเดี๋ยวพาไปดูไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวพาไปดูไปชมบรรยากาศในงานนะพี่น้องเนาะโอ้ดีอกดีใจกันมากๆเลยเนี่ยพี่น้องก็มาให้กำลังใจกัน โอ้อย่างล้นหลามเลยเนี่ยดีอกดีใจถ่ายรูปกันเอาดอกมงดอกไม้มามอบให้กันโอ้ดีอกดีใจกันใหญ่เลยเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานรับปริญญากันเนาะคุณยายก็นั่งวีลแชร์มาโอ้ยมารับปริญญาหลานดีอกดีใจ น้องๆนุ่งๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาเต็มเลยเนี่ยเอามาให้กำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยภาคภูมิใจมากๆเลยลูกหลานได้รับปริญญานี่ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเนาะโอ้ยดีใจมากๆเลย คุณยายถึงกับน้ำตาร่วงเลยนี่ก็พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเนาะ โอ้ยดีอกดีใจนะพ่อแม่ก็ยิ้มเป้ยเป้ยเป้ยนี่เดี๋ยวไปดูไปชมกันเด้อพี่น้องไปดูไปชมในงานกันเนาะ
ครับมาชมภาพบรรยากาศงานรับปริญญาเหรนเนี่ยพี่น้องเนี่ยเนี่ย พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเนี่ยพี่น้องเนี่ย รับปริญญากันเต็มเลยพี่น้องเนี่ย ยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยเด้อยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วย มาชมบรรยากาศในงานนะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานรับปริญญา ที่วงศวริตกุลเนาะพี่น้องเนี่ยพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงานเนาะ โอ้แม่แม่ก็ยิ้มหน้าบ้านเลยก็นี่เนี่ย พ่อใหญ่ก็ยิ้มก็เอ้ยนู่นนู่นนู่นไม่ใหญ่นู่น มาชมบรรยากาศเลยพี่น้องเด้อเนี่ย บรรยากาศในงานรับปริญญา ยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยนู่น พ่อก็กำลังมอบ ของขวัญให้ก็เอ้ย <laughs>
อ๋อจะให้เพื่อนใช่ไหม
ยินดีกับบัณฑิตใหม่ด้วยเด้อพี่น้องพาพี่น้องมาดูมาชมบรรยากาศในงาน รับปริญญาเนี่ยสวยงามมากๆเลยเนี่ยบรรยากาศเนี่ย ครับคลิปนี้ขอจบเท่านี้กันเด้อขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกเรื่องทุกไร่ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณมากๆอย่าลืมกดกระดิ่งตามแจ้งเตือนไว้เด้อพี่น้องมีคลิปอะไรใหม่ๆมาก็ได้เด้งดึงเด้งดึงพี่น้องได้ดูได้ชมก่อนใครเนาะขอขอบคุณมากๆวันนี้ก็พามาชมบรรยากาศครับปริญญาเหรียญรับปริญญาลูกๆหลานๆนะพี่น้องเนาะพามาชมบรรยากาศวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย love love